ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาปรับแต่งส่วนเมนูนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับ โดยให้เรามาเลือกนะครับที่คำสั่งหน้าเว็บนะครับ ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเพิ่มหน้าเข้าไปนะครับ ตรงหน้าแรกตรงนี้นะครับ ที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ ทางด้านขวานี้นะครับ ให้เรามาเลือกคุณสมบัติครับ จากนั้นนะครับ ขั้นสูงครับ ตรงนี้นะครับให้เรากำหนดเส้นทางนะครับ ที่กำหนดเองนะครับ ให้ตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โดยที่ไม่มีอักขระพิเศษหรือว่าช่องว่างนะครับ ปกติแล้วนะครับ จะตั้งคำว่า home นะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือเป็น index หรือเป็น index หนึ่งก็ได้นะครับ ในขั้นตอนนี้ผมจะตั้งเป็น index หนึ่งนะครับ จากนั้นกดเสร็จสิ้นครับ การเพิ่มส่วนเมนูนั้นนะครับ มาเพิ่มที่เครื่องหมายบวกทางด้านล่างขวาตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏเมนูอยู่สี่ตัวนะครับ เริ่มจากการทำหน้าเว็บนะครับ อันแรกเลยนะครับ การทำหน้าเว็บตรงนี้นะครับ เมื่อเราเพิ่มกดเข้าไปนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่านะครับ ข้อมูลทั่วไปนะครับ ส่วนขั้นสูงนะครับ ขั้นสูงตรงนี้ก็แนะนำให้ตั้งเหมือนกันนะครับ เพื่อที่ตอนแสดง ยู อาร์ แอล ของเว็บนะครับ จะไม่เป็นภาษาต่างด้าวนะครับ ผมจะสร้างเส้นทางนะครับ เป็นคำว่า general นะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ จะปรากฏเห็นว่านะครับ จะมีข้อมูลเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นคำว่าข้อมูลทั่วไปนะครับ โดยหน้านี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปนะครับ ส่วนประเภทส่วนหัวนั้นนะครับ เราอยากให้เป็นแสดงเหมือนกับหน้าแรกตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราไม่อยากให้แสดงเหมือนหน้าแรกนะครับ เราก็มาเลือกเป็นประเภทส่วนหัวนะครับ เราสามารถเลือกเป็นชื่อเรื่องเท่านั้นก็ได้นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันกับหน้าแรกนะครับ หน้าแรกก็จะมีแบนเนอร์อยู่นะครับ ส่วนข้อมูลทั่วไปนะครับ ก็จะไม่มีนะครับ เราสามารถปรับแต่งหน้านี้ได้นะครับ โดยจะพูดใน อี พี ถัดไปนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวที่สองนะครับ จะเป็นลิงก์นะครับ เมื่อเรากดลิงก์นะครับ มันก็จะปรากฏลิงก์ขึ้นมาสองแบบด้วยกันนะครับ คือลิงก์ที่อยู่ภายในแล้วก็กับลิงก์ออกไปข้างนอกนะครับ ส่วนลิงก์ที่อยู่ภายในนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะให้ไปที่ลิงก์ไหนภายในไซต์ของเรานะครับ หรือว่าถ้าอยากให้ไปลิงก์ภายนอกนะครับ ก็สามารถพิมพ์หรือว่าคัดลอกวางลิงก์ได้เลยนะครับ ผมจะให้ไปที่นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ที กูเกิล ดอท คอม นะครับ ส่วนชื่อด้านบนนะครับ ก็จะเขียนว่านะครับ ค้นหา ข้อมูลนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ จากนั้นกดเสร็จสิ้นครับ ก็จะมีเมนูนะครับ ค้นหาข้อมูลนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ เมื่อเรามาเริ่มกดที่การค้นหาข้อมูลนะครับ มันก็จะวิ่งไปเว็บไซต์ข้างนอกนะครับ ข้อต่อไปนะครับ เป็นการฝังทั้งหน้านะครับ การฝังทั้งหน้านะครับ เป็นการนำโค้ดหรือว่านำลิงก์นะครับ มาวางใส่เพื่อให้แสดงในหน้านั้นเลยนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าประกาศโรงเรียนนะครับ ส่วนเส้นทางที่กำหนดเองนะครับ ผมจะใช้คำว่า public เลยกันนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นครับ ก็จะมีเมนูประกาศของโรงเรียนอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถนะครับเพิ่มโค้ดนะครับ จะเป็นลิงก์หรือว่าเป็น coding ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแบบละเอียดนะครับ เกี่ยวกับการเพิ่มแบบการฝังในหน้านี้อีก อี พี ถัดไปนะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนเมนูใหม่ตรงนี้นะครับ ส่วนเมนูใหม่ตรงนี้จะแตกต่างกันกับตัวหน้าเว็บนะครับสำหรับหน้าเว็บนะครับ เหมือนตัวนี้ที่เราสร้างไปนะครับ ก็จะมีหน้าเว็บโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ แต่ว่าส่วนเมนูใหม่นะครับ จะไม่มีหน้าเว็บนะครับ จะเป็นหน้าเว็บหลักขึ้นมานะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมจะเลือกส่วนเมนูใหม่นะครับ ผมเขียนว่ากลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ เสร็จสิ้นนะครับ ก็จะมีนะครับ เมนูเขียนว่ากลุ่มสาระการเรียนรู้เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่ายังกดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ส่วนเมนูนะครับ ดังนั้นนะครับ เรามาเพิ่มหน้าตรงนี้นะครับ โดยการเลือกที่สามจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกคำว่าเพิ่มหน้าย่อยครับ ผมเขียนว่าคณิตศาสตร์นะครับ ขั้นสูงนะครับ เส้นทางที่กำหนดเองตรงนี้นะครับ แนะนำให้ตั้งทุกๆหน้าเลยนะครับ เส้นทางที่กำหนดเองตรงนี้ผมตั้งเป็นแบบนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อเราเอาเมาส์มาชี้นะครับ ก็จะโผล่หน้าขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เมื่อเราคลิกที่คำว่าสาระการเรียนรู้ตรงนี้นะครับ ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แตกต่างจากการเพิ่มหน้าทั่วไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่มอีกสักหน้าหนึ่งนะครับ กดที่จุดสามจุดด้านบนนะครับ เพิ่มหน้าย่อยนะครับ เพิ่มหน้าเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ ขั้นสูงนะครับ ได้นะครับ เสร็จสิ้นนะครับ จะมีคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับ เมื่อเราเอามาไปชี้นะครับ ก็จะโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้จะเป็นแบบส่วนเมนูใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มอีกสักกลุ่มสาระหนึ่งนะครับ เพิ่มหน้าย่อยนะครับ ได้มาแล้วครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ ทั้งสามกลุ่มนะครับ ก็ลองไปปรับเปลี่ยนให้ถูกต้องนะครับ ถ้าเกิดมันผิดนะครับ ก็มานะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ ที่ชื่อของหน้านะครับ แล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ กลุ่มสาระอย่างนี้นะครับนี่ฮะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับนี่นะครับแล้วก็คลิกที่ว่างนะครับ เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ถัดไปนะครับเราจะมานะครับเรียนรู้เกี่ยวกับการเพิ่มเนื้อหาเข้าไปในแต่ละหน้านะครับ